ไก่แล้วก็ ขอกินอีกได้ไหม เอาถ่ายรูปสติกเกอร์นี้กันไหมอ่ะ เราไม่มีเงินอ่ะเราทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยอ่ะ ทุกคนแสงที่นี่แบบสวยมากถ่ายยังไงก็สวยสวยไหมเธอ
อืม
ใช่แบบสวยมากถ่ายแบบไหนก็สวยอ่ะ แต่งตัวอะไรมาก็สวยแต่งหน้ามาไม่สวยก็สวย แล้วเราจะไปไหนกันอีกดีอ่ะ ฮะ
เดิน survey ไง เดินให้รู้ว่า อะไรอยู่ตรงไหนเดิน
แต่เอาจริงร้านก็ปิดไปเยอะเหมือนกันนะ อันนี้คือแบบว่าไม่รู้ว่าเปิดไหมอ่ะที่แบบอย่างเงี้ย
อืม
คือแดดมันร้อนมากแต่ว่ามันมีลม มีลมนะ มันก็โอเคอ่ะ โอเคอ่ะ ทุกคนแล้วตอนที่เราออกจากตมใช่ไหมก็ไม่ได้มีอะไรเลยก็คือผ่านทุกคนแล้วก็ดูจะไม่มีใครโดนเรียกด้วยตอนที่เขาถามเขาก็ถามเราแค่ว่าเรามาครั้งแรกใช่ไหมก็เท่านั้นแล้วเราก็บอกว่าเออไม่ใช่แล้วเขาก็ทำเลยไม่รู้แล้วก็ผ่านเลยแล้วทุกคนก็ดูผ่านกันไวด้วยนะใช่ไหมเธอ
ใช่
ใช่ทุกคนก็ดูผ่านกันไวแล้วเมื่อกี้เราไปดูร้าน figure มาก็คือไม่มีสิ่งที่ เธอชอบเลย ที่นี่คือแบบแดดดีมากๆคือแบบแดดสวยอะทุกคนแต่แดดมันแรงนะ
อยู่ ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอตรงคีย์การ์ดอะข้างหลังคีย์การ์ด
แต่คือถ่ายรูปแล้วสวยแบบไม่จ้าเกินไปอะไรเงี้ยคือเออสวยอะสวยมากเนี่ยดูดิ
หรือว่า อยู่ตรงซองหรืออยู่ตรงตัวการ์ดเลย
คือคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยอะคนแบบ เฮ้ยเนี่ยอยากถ่ายรูปตู้สติกเกอร์แต่เราไม่มีเงินเนี่ยคนไม่เยอะคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคนเกาหลีที่ออกมาใช้ชีวิตแบบเสื้อผ้าก็แบบไม่ได้แพงมากนะทุกคนเนี่ยอันนี้ก็แบบเท่าไหร่เฮ้ยตัวอย่างงี้ก็แบบน่าซื้อนะ
แต่ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็มีเจ็บ
เนี่ยอันเนี้ยเป็นแบบผ้า
ไอ้นี่อยู่ดี
cotton ดูดีอ่ะ
อ๋อไอแพดอ๋อโอเคโอเค
คือสามร้อยเฮ้ยเดี๋ยวจะมาซื้อแต่เราไม่มีเงินอ่ะทุกคน
อ่ะจ่ายเสร็จแล้วโทรมา
โอ้อันนี้ก็น่ากินแต่ไม่มีเงิน
มีเท่าไหร่อ่ะควักมาดูดิ
ไม่มีเงินอีกแล้ว
เฮ้ยจะมีอยู่สามพันวอนไม่ได้อยู่แต่ได้ชิ้นเดียว
เราได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่านั้นเราอยากกินแบบคาเฟ่มากกว่า
เอาไหม
ไม่เอาอ่ะกินแล้วก็ต้องหิวน้ำอ่ะไปซื้อน้ำแบบไปซื้อแบบกาแฟกินดีกว่าเนี่ยเธอเขาฮิตตู้สติกเกอร์กันมากอ่ะดูดิ
เยอะ
ตู้สติกเกอร์อีกแล้วอ่ะ ร้านก็ดูไม่ได้ปิดเยอะมากนะคือไม่รู้ว่ามันมา replace ร้านใหม่อะไรยังไงหรือเปล่าแต่ว่า คือมันก็ดูเปิดเต็มอยู่นะเธอเธอแบบตื่นแล้วเหรอคือเมื่อเช้าเราลงไฟกันเช้ามากเช้าแบบ ประมาณหกโมงเช้าไทยเนาะ แล้วก็คือบินตอนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะยมนิดนึง เฮ้ยอันนี้ G Idol ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้ด้วยเป็นแบบซื้อตัวไปเช่าเหรอ แล้วเสร็จแล้วมันก็โยมแล้วเราก็เลยไปนอนกันมา เพื่อสะสมพลังงานแล้วก็ออกมา เดินดูนู่นดูนี่ โอ้ยแบบเกาหลีเสื้อผ้าน่ารักดีอะแต่มันก็จะเป็นเสื้อผ้าที่เอาจริงๆก็ไม่ค่อยใช่สไตล์เราเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าอาจจะได้ซื้อไม่มาก ซื้อได้แบบอาจจะเสื้อตัวเล็กตัวน้อยนิดๆหน่อยๆ คลิปนี้น่าจะแบบได้กินเยอะมากกว่า เหนื่อยแล้วอ่ะ
อีกแล้ว
เหนื่อยแล้วอ่ะ ไม่ได้เดินนาน ต้องโทษที่เราไม่ได้มานานไง ก็เลยเหนื่อยง่าย
โทษอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวกู
เฮ้ยนั่นไง เอ บี ซี Mart เฮ้ยไปดูกันอยากได้รองเท้าเดี๋ยวจะได้กลับไปเปลี่ยนชุด เพราะว่า
อืม
เราควรมัดผมมาทุกคน ถ้ามาที่นี่มัดผมนะ มันร้อนมากเลยอ่ะ ขนาดนี้ตัดผมมาแล้วด้วยนะ แต่ว่า ก็ ร้อนจนแบบเหงื่อออกหลัง แล้วก็ผมแปะหลังไปหมดเลย เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดเพื่อจะได้ทำผมใหม่ ทำผมใหม่ แล้วก็ ใส่ชุดสวยใหม่ๆด้วย นั่นทุกคน Eggdrop ที่ฮงแด เดี๋ยวเราจะไปกินกัน เราเจอร้านวินเทจอีกแล้ว แต่ว่าอันนี้เหมือนจะปิด ตอนแรกอะเข้าไปแล้วร้านหนึ่ง แต่ว่าเหมือนมันไม่ใช่สไตล์เท่าไหร่อะเออไม่มีอะไรถูกใจ แล้วก็เดินมาจากอีกร้านหนึ่งเมื่อกี้ที่ดูเหมือนจะแบบ ถูกต้อง แต่ก็ปิดนะ เฮ้ยนี่มี Eggdrop ตรงนี้กินก่อนปะ มันก็ดูอร่อยนะ ร้านอะไรอ่ะ อ๋อ ดูดวง โอเค มีแบบดาราไอดอลมาเยอะไปหมดเลย คนคือไม่เยอะมากอะทุกคน เอาจริงก็เดินสบายๆ แต่ร้อน คือกางเกงแบบนี้ในเกาหลีก็ฮิตนะทุกคน น่ารักดีอะเท่าไหร่อะ อันนี้เท่ากับเท่าไหร่อะเธอ
ห้าหมื่นห้าพัน
ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย มัน ก็ประมาณพันกว่าบาทปะพันสองพัน
ประมาณแปด พันแปด
เออกางเกงแบบนี้ก็ฮิตน่ารักดี นี่ทุกคนอันนี้มีกิฟเด็กหงด้วย มีไส้กรอกอีสานด้วย ลูกชิ้นไหมคะลูกชิ้นไหมคะ เนี่ยกางเกงแบบนี้มันใส่อาจจะร้อนไหมอะกระโปรงก็น่ารักดี เสื้อผ้าลินิน ตอนนี้เรากำลังตัดสินใจกันว่าเราต้องซื้อน้ำวันนี้แล้วแหละ เพราะว่า สามพันเองอะไม่ไหวแล้ว มันแบบร้อนมากเอาสีอะไร
สีอะไรก็ได้
เอาสีถูกไหม เราจะได้เก็บอีกพัน
เอาสีแดงเอาสีแดง
โอเค เอาสีแพง 저기요 이것은 하나 주세요 เด สามพันสามพัน 삼천 원
네, 감사합니다.
감사합니다 อืมก็น้ำสตรอเบอรี่อะแต่ว่าช่วยแบบ คือดีขึ้นเยอะอะ อืม มาทำให้เรารู้สึกดีขึ้น
นี่เรากำลังกลับโรงแรมใช่ไหม
ไม่ใช่เรากลับไปขอตังค์แม่ดีกว่า ทุกคนเราไม่ไหวแล้วเดินเดินเราไม่มีเงินอ่ะเราไม่ไหวแล้วนะเนี่ยถึงต้องซื้อไม่งั้นก็คงไม่ซื้อ
จะสามสิบอยู่แล้ว เอ้ยจะสามสิบอยู่แล้ว
ขอกินด้วย เอ้ยแต่มันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นจริงๆนะ
อืม
เสื้อผ้า วาย ทู เค ที่นี่ก็ฮิตนะทุกคน คือแดดแรงมากแรงมากแรงมากจริงๆแรงจนเหนื่อย เดี๋ยวเรากำลังจะกลับโรงแรมนะคะทุกคนก็คือพักที่ Holiday Inn ทางออกห้าก็ถึงเลยจริงๆอ่ะเหมือนมันก็โอเคนะห้องก็โอเคสะอาดสะอ้านใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็ เออก็โอเคก็ดี ถ้าเราจะกลับไปโรงแรมก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะออกมาใหม่พร้อมกับ ครอบครัว ทุกคนเราเจอร้านนี้แล้ว
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะมากินโดนัทร้านนี้กันที่เราทำแบบ การบ้านมา ตอนแรกเราจะนอนโรงแรมนี้กันทุกคน แต่ว่าเออด้วยต่างๆนานาก็เลยเปลี่ยน แล้วมันใกล้กว่าอีกอ่ะ
กลับยังไงวะเนี่ย
ทำไมทำตัวแบบนี้อยู่ๆก็ให้ขึ้นมาชั้นห้าฮะ อันนี้คือแบบชั้นห้าของ Holiday Inn นะทุกคนก็จะมีแบบ เออ figure ต่างๆ นานา เยอะแยะมากมาย เฮ้ยเซเลอร์มูนตัวนี้น่ารักอ่ะ แล้วก็มีแบบ อันนี้ด้วยอ่ะ อยากได้อ่ะ เท่าไหร่อ่ะ แล้วมันมีคาเฟ่แบบอย่างนี้ด้วย ตึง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  อันนี้เป็นวันพีซ
มาแล้ว
อันนี้
เห็นที่หลิวบอกว่าอยากซื้อรองเท้าแม่เลยเดิน
ชูโร่คอปเปอร์ล่ะ
อันนี้ของปืน
มาเลย
อ๋อเป็นจากว่าอ๋อ ทุเรศมาก
อร่อยไหมอ่ะ อร่อยไหมอ่ะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยโคตรอร่อยเลยเยี่ยมเยี่ยม
โอเค เก่งมาก อ่ะ อร่อยไหม
อร่อยมาก
ขอกินด้วย
ระวังมันทิ่มเข้าคอน
อืม ไม่ชอบไปเอาไปให้ป๊าคะ
นะบอกแล้วมันอร่อย
ฮะ
ดีนะซื้อมาแค่สองอัน
อืมน่ากินไหม
มันก็อร่อยดี
อืม
แต่มันไม่เหมือนชูโร่
เก่งมาก acting เลิศอร่อยไหมคะ
อร่อยแต่หวานไปหน่อยค่ะ
โอเค
อืม
พี่ริวอยากเป็นยูทูบเบอร์แต่เมื่อไหร่
อืม
พี่เป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้ว
พี่หญิงเป็นอยู่แล้ว
มันหวานเจี๊ยบเลย
ทุกคนมีรองเท้ายี่ห้อโกดักตรงนี้ด้วยอ่ะ น่ารักมากเลย
อากอบเป็นอะไรมุ้งมิ้งดิ
สนุปปี้สนุปปี้
แล้วเอา
อ้าวไม่มีเห็นมีอะไรเลย
สี่ชิ้นใหญ่ แปดชิ้น
สี่ชิ้นใหญ่
อ่าเป็นแปดกับสี่
เอาเอาสีอันนี้แล้วเดี๋ยวไปตู้อื่นอีก
อ่ะ
ตัว
สองพันมาฟรีๆ
เหรอ
จากกดเมื่อกี้จ่ายไปพันเดียว
รายงานตัว รายงานตัว ปุ้ยปุ้ยหายมาแล้วปุ้ยปุ้ยเป็นเบอร์เกอร์ เย้ แล้วปุ้ยจะเลือกไหมไอ้นี้ character ตรงเนี้ย
สีอะไร เอาสีเขียวเนี่ยแหละ
โอเคอะ
กดอันเนี้ยนะ
ก็เลย
ใช่เหรออันนั้นแปลว่า cancel แตว
มาแล้ว
ว้าว นี่รูปของพวกเรา
อ่า
เออ
เอาอันไหน
เออก็ pepper and cheese เอา
เรามากินกันที่ Eggdrop นะทุกคนแบบว่ามันเคยดังใช่ปะก็เลยต้องลอง
เอา
เย้แกเลย
ไอเจนแบบยาก
เราต้องเปิดตรงนี้ออกมาปะ
ได้ ไม่
โอ้ยน่ากินนะเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกว่าทุกคนจะอร่อยไหมเพราะว่าเราซื้อมาแค่หนึ่งชิ้น
เอ๊ะ
อ่า
นี่มันเบอร์เกอร์ชัดๆเลย
มันคือแซนด์วิชไข่
เออ
นี่มันเบอร์
กินเลย
ชื่อไอ้นี่ว่า bacon dip cheese
คือดิชิตเหรอ
คือ เมื่อก่อนนี่มันฮิตเพราะอะไร
ไม่รู้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะมัน
รู้แต่ว่าคนสอน
เราก็ไม่ทันตอนที่เขาฮิตเราเราเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขาเขาเคยฮิต
เอาครับ
อือหือ
เอามากินด้วย
ทนไม่ไหวแล้วพี่หลิวก็คิดว่าน้องปืนต้องชอบ
อืม นุ่มนวลพรวนฝันอืม
ใช่ อ้าบ้าจริง
ร้อน
อู้
อ๋ออ๋อ
โอ้ล้อม
อืม
โอเคสิ่งที่ได้ก็คือ
ร้อน
ล้อม
อ่ะ
อ่ะแม่
อืม
ใบเดียว
โน่มันเป็นแซนด์วิชไข่
อืมแต่ก็อร่อยดีนุ่มดี
เอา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 ร้อนอีกคนนึง
ร้อนเหมือนกัน
มันรวมอ๋อเอา
มันไม่ได้ร้อนในปากมันร้อนข้างๆปาก
อืม
อืม
ขอกินบ้าง
อืมอร่อยอร่อย
โอเคเหรอครับผม
อร่อย ไข่ทั่วไปเนี่ยไอ้นี่อร่อยใช้ได้เลย
พ่อขอเอาอีกได้ไหมอร่อยอ่ะ
อร่อย
นุ่มๆขนมปังก็นุ่ม
นุ่มนุ่ม
มือเธอมือเธอ
อ๋อเข้าใจละ
ใช้มือหยิบเดี๋ยวจะปั้น
ว่าทำไมมันถึงดัง
มีหลายสาขาแล้วตอนนี้
ได้ได้คุณภาพมันได้จริงทำสมิดัก
แน่มีไข่แดงเยิ้ม
เอออย่างนั้นอย่างนั้น
มันเป็นซอสไหมหรอ
เออไม่ ชีสไม่ใช่เหรอ
ๆชีสเหรอ
เออมันเป็นซอสเหมือนซอสศรีราชาไม่เหรอตรงเนี้ย
พอเขาทำเป็น scramble scramble กูว่าไม่น่ามี
โอ้
โอ้ยน่ารักจังเลยห้าพันวอน
แต่สีเขียวไม่เท่สีชมพูเท่กว่า
โคตรเบส
จริง หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
เจ้าคนน่ารัก
สูตรมันจะตรงแล้ว
แต่ว่าถ้าข้าวไปแล้วมันเป็นภาระ
เออใช่
เอาตัวเล็กๆได้ไหม
ยังมีถุงให้เลย
เอาตัวไหน
นี่ easy อันนี้ easy
easy เหรอมันบอก easy
easy
ไม่มีตู้ไหนมีแววเลย
ไม่อันนี้เขาให้หยอดเป็นเป็นเป็นแบงค์โอ้มันซิ่งมากเลยโอ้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 เอานะ
เอาเลยอ้าไม่ติดหรอ
ติดติดโอ้โหอะไรวะ
ซอสห้าร้อย
มันมีอีกสองชั้น
อยากอยากอยากชอบแบบนั้นน่ะ
ก็เป็นไปได้นะ
ทุบแล้วก็ดูคะแนนมันน้อยๆเย้
ทุบเลย เธอถ้าเกิดว่าเธอทำได้ไม่ดีเธอจะไปอยู่ใน YouTube
โอ้ยของมันเก้าพันหกแล้วเว้ย
อันนี้ผู้เข้าแข่งขันเบอร์หนึ่งไป
เบี้ยว
โอ้ยอีกนิดเดียวเองผู้เข้าแข่งขันเบอร์สอง
ชนะเย้
ลองอีกทีไหมล่ะ
ผู้เข้า
ใช่ไหมจะเอาคะแนนใช่ไหม
ถ้าน้องปืนทำได้ไม่ดีน้องปืนจะลงไปอยู่ใน YouTube
ได้
นี่คือการแก้ตัวครั้งที่หนึ่ง
ต้องมุดเข้าไปแบบไมค์ไทสัน
พิกกระบูพิกกระบู
พี่กระบู
วันนั้นก็โดนพิกกระบูเลยสิ
โอเคนี่คือรอบแก้ตัวผู้เข้าแข่งขันเบอร์สอง
ควายเพี้ยควาย
อุ้ยอุ้ย high score ด้วยว้าว โอเคผู้เข้าแข่งขันเบอร์หนึ่ง
ฮุกฮุก
ว้าว เย้
แต่เอานะ
ผู้เข้าแข่งขันเบอร์สามมาแล้ว
ใช่โดนไม่เต็ม
ไม่เป็นไรนะ
กลัวเวลาหมด
ผู้เข้าแข่งขันเบอร์สามรอบแก้ตัว
ต่อยไม่โดน ไม่แม่นไม่โดน
แม่บอกว่าแพ้ก็ไปนิดเดียว
แต่ก็แค่นิดเดียว
เมื่ออยู่แล้วไม่รู้จะตัดอะไร
น่ารักจังไม่ตัดผมเหรอ
ตัดอะไรเราเหลืออยู่แค่เนี้ย เอาตัวนอนแล้วกัน ได้ปะอันนี้จะไม่ได้ มันมันติดขอบ
ใช่มันติดขอบ
โอ้อันนี้ก็ไม่ได้หรอ
กลับไปกลับมาได้ไหม
เนี่ยใช่ไหมดูว่าพี่ Liew
มาแล้ว
เก่ง
มันมันไม่ว่าปัญหาคือมันกระแทกตอน
มันไม่มีแรงหนีบได้
เออแล้วมันก็ชอบหลุด
ต้องถาม
อ๋อเป็นแบบดูดวงไง ที่เหมือนกับว่าเราเสี่ยงเซียมซีอ่ะเอ้ยไม่ใช่เสี่ยงเซียมซีอะไรเขย่าเซียมซีเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห ซี เอ็ม ซี แบบโอ้โหเหลือจะเชื่อ
เซียมซีเกาหลีเออ
สมัยเด็กๆมันเป็นปีศาจไข่หยอดไปแล้วจะได้ลูกปัดเออได้แหวนได้ตัว
ใบเซียมซีมาซึ่งเราก็อ่านไม่ออก
ใช่
กินไอติมเขาไม่ขอเป็นคนเลือก เด เด เด
สามพันวอน
รถไฟกันคะ
แมงเบอร์รี่ mango
โอเค
เอาจริงๆเกาหลีล่ำใหญ่
ไม่ ไม่
แล้วเขามีช้อนให้เราหรือเปล่า หรือเรางับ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 เหรอ
น่าจะงับงับไปหรือเปล่า
เออนั่นน่ะเล็กหน่อย แต่ส่วนใหญ่จะ
โอ้
อมหัว บับ
งับ
เกาหลี
บานล่าง
หมูบางงับหนึ่ง
อือหืออร่อยจัง
อืมอร่อย
เขาขอกินด้วย
อร่อย
อืม อร่อย
อืม
ขอกินอีกได้ไหม
ถ้าคุณกัด
เป็นหวานเย็นเหรอ
ถ้าคุณกัดถ้าคำมันเลอะเลยเมื่อกี้
เออ
กัดด้วย
โอ้โห คุณว่าเต็มที่หัวมา
กัดข้างๆไม่ใจเลย
อร่อยไหม สิ่งอิจี้ก็ต้องไปดูอิจี้ซะหน่อยหนึ่ง
ใช่ เป็นสิ่งอิซี่ก็ต้องฟังอิซี่
เราจะไปกินร้านนั้นกันไปเลย ร้านนี้ที่เคยมากินแล้วแต่กินอีกก็ได้ ร้านนี้มียุคเคไหมอยากกินอะไรที่แบบร้านที่มันมียุคเคด้วยอ่ะ
เบาสุดเลยเห็นป่ะ
ที่
ต่อยต่อยวืดด้วย
ต่อยไม่โดน
พูดอีกทีหนึ่ง
ทำไมต่อยไม่โดนวะ
แถมวืดอีก คราวนี้จะได้รู้สึกตัวแล้วได้เตรียม body สักที
แก่จริงเว้ย
เออไม่ต้องไปท้าตีท้าต่อยกับใคร
ผมมันคือไวน์ข้าว
ข้าวแช่
เออเหมือนข้าวแช่
ใช่
แต่มีแอลกอฮอล์ต่าง
ใช่ นี่แหละข้าวแช่
แต่ข้าวแช่แรงกว่านี้นะใช่ไหมข้าวแช่แยก
พอๆกัน
มันจำได้ว่าตอนเด็กเคยกินแล้ว
บ้า ใช่เดี๋ยวกูยังไม่ว่างมึงกินก่อนแป๊บนึง
อร่อยไหม
อืม
อร่อยไหม
อืมอร่อย
จริงเหรอ
อืม รสชาติเกาหลีมากครับ
เกาหลีมาก
เค็ม
ข้าวรู้สึกยังไงบ้าง
อืมข้าวเลย
เค็มเค็มนัวนัว นี่คือ
นะ
อืม อร่อย
work
อร่อยไหม
แล้วมันก็แบบเหมือนซ่าๆแบบพริกไทยเยอะๆอ่ะ
เหมือนซุปมิโซะ
มันคือมันไม่ได้แบบเป็นกิมจิจ๋าอย่างเดียวอ่ะเออมันมีรสอื่นด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็อันนี้อ่า
ไก่แล้วก็
แล้วก็นี่ยำนี่
เออยำแบบนี้อยากได้อีกอ่ะ
เออขอก็เพิ่มได้ไหมเนี่ยยำผัก เพราะจริงๆแล้วไอ้เนื้อย่างต้องกินกับไอ้ยำผักนี่แหละ
ใช่
งับ
อืม ได้รสชาติอูมามิ เดี๋ยว
เอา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 
อย่างแม่งตกตลอด
เออใจเย็นๆเดี๋ยวมันหกหมด
พี่หลิวไม่น่านั่งข้างน้องปืนเลย
ใช่ไอ้นี่มันขึ้น
เออสงสัยต้องเอาสักหน่อยไม่ไหวแล้ว ท้องไส้แน่นมาก ไปส้วมก่อนเว้ย
ได้เลย
อันยอง ฮัลโหลทุกคนแล้วพวกเราตอนนี้ก็มากินกันต่อที่
ฮัลโหลสวัสดีโซเชียลแคร์วันนี้อยากบอกรักเมีย
เดี๋ยวดังจะทำยังไง มี machine แบบนี้ด้วยคือแบบ
ดื้ออ่ะคือมันดื้ออ่ะ
เออเอา ยู เค ด้วย แล้วก็เอาเบียร์กับโซจู
เป็นท้องมันก่อนร้อนท้อง
จันสิจัน
อ่ะกลับไป
งอกงอก
โอ้ thank you
คำจามีดา
감사합니다.
น่ากินไหมทุกคน
หกสิบสามน้อยกว่าครั้งสุดท้าย สี่สอง
กีซะป๊อปป๊อปป๊อป
เต้นไม่ได้
โอ๊ยเต้นหน่อย
ได้อย่างท่อนฮุก
อันนี้เมนเธอนี่ ทำไมไม่ยอมเต้น